สวัสดีค่ะเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะ นี่แมลงกำลัง อายุประมาณน่าจะ20วันนี่แหละ นะตอนนี้จะเป็นกักเล็กอยู่ จะถอดคราบอีกประมาณ 2-3 ครั้ง ก็จะเริ่มติดปีกแล้วค่ะ วัยเนี้ยเริ่มกินเก่งแล้วนะสำหรับท่านไหนที่อยากจะลดต้นทุนอาหาร ให้พวกพืชผักได้ไหม ให้ได้เลยนะคะวัยนี้คือให้ได้เลย หรือจะรอให้แบบเขาติดกัก ก็คือถอดคราบอีกครั้งหนึ่ง ตัวเขาจะใหญ่ขึ้น นั่นก็จะเป็นวัยกัก ในนี้จะเรียกว่ากักใหญ่ เป็นช่วงที่กินโหดมาก โหดกว่าตัวนี้อีก กินโหดกินดุ กินเยอะ กัดกันก็เยอะ จะลงพืชผักให้ช่วงนั้น เนื่องจากมันจะได้ประโยชน์หลายอย่าง 1 ลดต้นทุนได้ 2 ลดการกัดกันเองได้ แต่ข้อควรระวังก็มีให้เยอะไป ก็ระวังบ่อเกิดแก๊ส เนื่องจากความชื้นเยอะนะคะ ดูความเป็นอยู่ เดินกันให้วุ่นวาย ทีนี้ ในบ่อเนี้ย ความหนาแน่น ถือว่าค่อนไปแน่น นะแต่ว่าจะไม่แยกบ่อ เนื่องจากดูแล้วว่า มีพื้นที่อยู่บ้างนะคะแล้วก็ เราจะเสริมในเรื่องของต้นกล้วยเข้าไป ก็จะเป็นเหมือนที่ยึดเกาะที่อยู่อาศัยที่กินอยู่ได้ ก็จะลดในเรื่องของการกัดกันเองลงได้บ้าง นะนี่คือวางแผนไว้ ก็เลยไม่ทำการแยกบ่อ แต่ถ้าเกิดท่านไหนมีบ่อว่าง แล้วอยากจะแยกได้นะคะ ถ้าเกิดดูปริมาณตัวเหมือนในบ่อในนี้ตอนเนี้ย สามารถแยกได้ นะ แต่อันนี้ไม่มีบ่อว่างละ ก็ปล่อยไปก่อน นะ ดูการกินอาหาร อาหารเวลาเราให้อ่ะ อันนี้จะชอบให้ตอนเช้า นะ แมลงจะชอบออกกินอาหารอ่ะตอนเช้า หลังจากนั้นนี่จะเงียบ ตัวกินตัวไม่กิน แต่ตอนเช้าเนี่ยจะออกมาเดินกันให้พวักเลยฮะ ก็เลยจะชอบให้ตอนเช้า แล้วก็ปริมาณการให้ตามที่เขากิน ช่วงนี้เขากินเยอะก็ให้เยอะหน่อย ช่วงเขากินน้อยก็ให้น้อยหน่อย ก็จะให้อาหารแค่ตอนเช้า ส่วนการเติมน้ำเนี่ย จะเป็นเช้ากับเย็นเลย นะคะ อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าหากท่านไหน ให้อาหารไม่เหมือนอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ การเลี้ยงของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันบ้าง แชร์ในคลิปเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางแล้วให้เพื่อนๆได้ไปปรับใช้ หรือจะทำตามเลยก็ไม่ว่ากันนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำตามออกไป ต่างออกไปจากที่นันนี่ทำ ก็อย่าไปตกใจว่ามันผิดหรือถูก มันขึ้นอยู่กับว่าเลี้ยงแล้วได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะ